บ้านแซนนะครับสวัสดีเจ้านัดด้วย ก็ผมโอ้โห เริ่มครับครึ่งแรกเขี่ยมาของสมุทรปราการยาวๆมาก็เข้ามือแล้วจังหวะนี้มาได้หรือเปล่ายังไม่ได้เบิ้ลคืนมาให้คำหมากซ้ายแล้วซ้ายซัดโอ้โห มันข้ามคานไปครับลองดูรีเพย์นิดหนึ่งนะดูแตะซ้ายมาจังหวะนี้ครับ ซ้ายแล้วโอ้ข้ามคานไปครับนิดเดียวเองครับ เบาแล้วครับเริ่มเบาขอเบาเบาอีกหน่อยเบาอีกหน่อย หยุดได้เลยก็ดีนะฝนเนี่ย มาบังทางอยู่ครับทางฝั่งเจ้าแม็ก เอามาลงวันนี้โอ้ โดนไปแล้วครับโซสปอร์ตทีม A ครับ โอ้มาหมายเลข14ครับยิงสุดปลายมือครับ โอ้โหไปดีใจกันเลยครับ14ครับ เนี่ยจับภาพมาตัดภาพช้ามาดูครับ14เท้าซ้ายครับโอ้โหเฟิร์สพุ่งไม่ถึงครับ สัญญาณมาครับยิงโค้งไม่ตรงกรอบโอ้โห ว่าไตตันเข้ากล้องเข้าแกงครับ โค้งโอ้โหหลุดมือโอ้โหก่อนครับ ดูฟรีคิกระยะนี้ครับโอ้โห แต่ไม่ใช่คำมาครับโค้งชนกันโอ้ไม่ก็ตามนะครับ เด็กก็คือผ้าขาวครับเราอย่าเอาสีสกปรกไปแต้มเขาครับแล้วดูเรียบร้อยครับโอ้เจ้าเพชรซ่ารถถังฝั่งทนมีอยู่จริงครับเวลาพรามไทม์แล้วเต้นดูดุกดิกดุกดิกมงเข้าประตูเป็นสมุทรปราการก่อนครับยิงเปิดโอ้โห โอ้นับหนึ่งนะสมุทรปราการครับ ลูกนี้ครับเข้าเพื่อเสมอฮะ ฟีฟ่าโอ้โหเรียบร้อยคมกริบครับ สปอร์ตเอครับ แล้วอีกทีนึงก็ ใช่ครับให้กำลังใจกันดีกว่าครับเด็กทุกคนเก่งครับ โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันครับปิดจุดโทษให้ด้วยครับระดับไทยลีกแล้วครับยิงโอ้ยเซฟไม่ได้เอาเฟิร์สเกือบเซฟได้ สัญญาณมาครับ แล้วยิงโอ้ยได้เหมือนกันครับเฮมาดวลโทษเหมือนกันครับแล้วมาดูดวลโทษนี้กันระทึกใจครับ กติกาเห็นให้เปลี่ยนจุดแล้วยิงอ้าวไม่เข้าโอ้โหสมุทรปราการนำมาก่อนเนี่ยเด็กต้องใจแข็งขนาดไหนครับ9 ขวบไม่เต็มด้วยซ้ำครับยังไม่เต็ม9 ขวบ ต้องใจแข็งขนาดไหนในการยิงเพื่อชี้วัดในการตัดสินการเข้ารอบยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โห สุดจัดครับใครยิงเนี่ยหมายเลข8โอ้โห สุดจริงๆครับหมายเลข8โซสปอร์ตปี โซสปอร์ตเอครับ โอ้เจ้าแม็กสามตาของเราครับ ของโซสปอร์ต โอ้โห เปลี่ยนจุดได้เรื่องเลยครับ โอ้ไม่เป็นไรครับไม่ใช่วันสิ้นสุดฮะ โค้ชก็วิ่งเข้าไปให้กำลังใจเด็กๆแล้วรู้จักกันหมดครับตรงนี้เด็กทุกคนคือผ้าขาวผมย้ำนะครับเด็กทุกคนคือผ้าขาวคือเพื่อนคือพี่น้องกันเขาไม่รู้อะไรใดๆเลยครับ